นางงามเลยแต่ว่าเน่าโอ้เสียดายเอาไว้มันเก่า หาต่อหาต่อ เบิ่งเอาพี่น้องถอดยอดออกมา กุ้มเหมือนไงเลยค่ะพี่น้องเบิ่งเอา งามงาม อ้าย เฮ็ดค่ะ ขาก็งามเห็นบ่ อ่อนๆเลย มันนี้พออ่อนๆเลยค่ะ เห็นบ่แฝดตัวนี้แฝด เห็ดผึ้งเลือด มันงามเลย ส่องสายตาหาต่อ เห็ดมีแต่ดอกอ่อนๆโอ้ยมันซ่อนแต่เห็ดผึ้งเลย ตุ่มๆอ่อนๆนี่แหละกำลัง โอ้ย งามคักงามแหน่เบิ่งในขาเห็ดเพิดเลิศเลย นี่ค่ะ นี่คือเห็ด แม่นค่ะลูกน้อย ลูกน้อยกำลังออกก็มีค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย เอาไว้เป็นใหญ่เลยเนาะตัดละลูกเดียว อ่อนๆเลยค่ะ เนี่ยดอกหนึ่ง มือสองมือสองดอกอ่อนๆมือสองมือสองดอกอ่อนๆงามๆ ขาเป็นแมง ขาเป็นแมง
นี่นี่
เปิ้น
เบิ่งเนี่ยเพิ่นนี่ลอยเฮ็ดหยังมันกำลังขึ้นดอกสีขาวนี่เบิ่ง เฮ็ดเบื่ออยู่
เฮ็ดเบื่อ
บ่มีเห็ดเพาะอีกแล้ว
เบิ่ง โอ้ยเน่ามึงเนี่ยขึ้นกำลังหลายเลยเน่าเน่าเน่า อ่อนๆเลยพี่น้องงามคักโอ้ยขา ปัดเถอะลูกกระเด็ด อ่ะเปิ้น ออกน้ำกันนี่เบิ่งแน่เปิ้น เบิ่งลูกน้อยๆนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย น้อยๆนี่เอาอยู่บ่เปิ้นเนื้อเห็นมันใหญ่เนาะ เอาคือเก่าแหละ กำลังออกค่ะพี่น้องยอดเห็ดเลยพี่น้องค่ะ โอ้ยนี่สิ เนี่ย มื้อนี้เอามีดมาตัดขาได้พี่น้อง มื้อนี้มากับลูกสาวคนโตเลยค่ะพี่น้อง มากับลูกสาวคนโตเนี่ยค่ะ หน่อยๆอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง น้อยๆอ่อนๆเลย เห็ดผึ้งกำลังงามๆเลยค่ะพี่น้อง ลูกน้อยๆออกมาเต็มเลยพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย เลาะแต่แหละแต่ว่าเอาเอื่อยเพิ่นก่อนเนาะ เอาเอื่อยเพิ่นก่อน อ่อนๆเลยพี่น้องกำลังออก บ่ ตัดขาตัดขา มื้อนี้เอามีดมา โอ้ยแก่แล้วบ่นี่ฮะ เอาไปก่อนเนาะ เอาไปก่อนเอาไปก่อน ดอกน้อยโพดเนี่ยดอกก็เอเลยนี่
ยังกินมันถึง
กำลังอ่อนๆเอๆเลย เห็ดผึ้งเลือด ยิ่งแห้งนะ กำลังออกค่ะพี่น้องค่ะอ่อนๆเด้อมื้อนี้ ผึ้งเลือดเห็ดผึ้งเลือดเห็ดผึ้งน้ำตาลเห็ดผึ้งเลือดค่ะพี่น้อง เอาเปิ้นหอมๆย่างค่ะมามื้อนี้ หอมคักหอมแน่ หอมเห็ดเฒ่า น่ะอีกแล้วอีกแล้วอ่อนๆเลย คุณน่ะเฒ่า เนี่ยค่ะอ่อนแต่ว่าแมงกิน โอ้ยแมงกินบ่เอาบ่เอา หาดอกไม้ ไป
กินเลยด้วยกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนที่บอกซ้ำดอก
ใช่ละ
อ่อนๆ แม่แม่
ปาด ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็งามเบิ่งเนี่ย
นี่บ่นี่
หวานอันนี้ก็น้อยอันนี้น้อยคัก มันน้อย แต่ว่าตัวนี้งามคักนี่งามคักงามแน่คักเอา อันนี้เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งขาหวานเนาะตัวนี้เนาะดอกอ่อนๆนี่แหละต้องการหาแบบนี้แล้วนี่ค่ะพี่น้องคะเห็ดผึ้งตัวนี้นี่ งามๆเลยดอกนี่
อืมดอกใหญ่ค่ะดอกใหญ่
ใช่ล่ะ
อืม
อู้
เออ เฮ็ดดู
เดี๋ยวส่องสายตาหาอีกจักแป๊บกันค่ะ พุ่นน่ะดอกหนึ่งเฮ็ดเพอเวอร์อยู่ กำลังออกเลย หอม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 
มันคือบ่ออกเป็นผลมันคือออกแต่เดียว
มันก็ออกแบบนี้แหละ เมื่อนี้เจอดอกกำลังขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังขึ้นอยู่ เรียงรายสองดอกแล้วเนาะ บ่เอาเอาเลยเอ้ย ตัวนี้กูบ่มักกะโลด
ก็ถึงนี่ความ
ใส่ ใส่คำบ่สุภาพ โอ้ยเฒ่าค่ะพี่น้อง เฒ่าเฒ่าเอาไว้นี่ เห็ดผึ้งน้ำตาลค่ะพี่น้อง นี่คือเห็ดผึ้งน้ำตาล อ่อนเลยค่ะ ดอกน้อยๆอ่อนๆ พี่น้องค่ะ ดอกใหญ่งามๆเลย อ่ะกำลังออกกำลังออก ตัดหัวซักเลยเนาะเพิ่นนี่ก็ได้ ทอหัวไม่ขีดนี่พอเลาะแพ้แหละแพ้แหละพอเลาะ ยังย่างเหยียบเพชรได้เป็น เนี่ยค่ะดอกนี้ขึ้นมาอวบแต่พี่น้อง ดอกนี้งามขนาดเบิ่งแน่เปิ้น เบิ่งขาเพิ่น โอ้ย
อืม
แมงกินไปครึ่งนึง งามอยู่โอเคใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้ใส่ได้
อ๋อ
แม่นเห็ดแดงกินได้เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดเห็ดผึ้งเห็ดน้ำผึ้งน้ำตาลตัวนี้เห็นบ่ งามเลย จ่องบ่ดีบ่เห็นได้นี่ มันสีน้ำตาล มื้อนี้เจอแต่เห็ดดอกอ่อนๆค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งน้ำตาล ของแซ่บหนอนมัก
อู้ยมีสองดอกมีแต่อันอ่อน
งามคักพี่น้องโอ้ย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  งามคักงามแน่เห็ดผึ้งมันอ่อนๆเลย ใส่อีกดอกหนึ่งตรง
ๆสองดอก
นี่ อันนั้นเห็ดพี่เบื่อเลยนะ ดูสิดอก โอ้ยอันนี้เห็ดน้ำหมากบ่แม่นเปิ้นอันนี้เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก น้ำหมาก บ่ เอาเห็ดน้ำ งามคักงามแน่งามอีหลีอีหลอเฒ่าบ่น้อนี่เนาะ ตัดขาเบิ่งดู เห็ดผึ้งที่ได้มาวันนี้แล้วค่ะมีแต่เห็ดผึ้งเลือดค่ะ ปางก็ได้ล้างเนาะค่ะล้างแล้วก็ผ่าครึ่งผ่าครึ่งแล้วปางก็จะเอาลงต้มเลยค่ะต้มไว้ถ้าแกงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ได้มาหลายเติบค่ะ ลงน้ำร้อนๆต้มอ่า จากอ่า ยี่สิบนาทีค่ะปางต้มโดนน้อยนึงค่ะ ปางก็ต้มจากยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่ ปางก็จะเอาลงต้มเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ ได้อีกสองแกงสามแกงพุ่นละหม้อนี้ค่ะรอบสองค่ะ เก็บมาแล้วก็เอามาล้างล้างผ้าเครื่องแล้วก็ต้มไว้ถ้าแกงคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมื้อนี้เก็บ เก็บกับลูกสาวค่ะมื้อนี้ไปเก็บกับลูกสาวคนโต ได้มาหลายเติบค่ะ แซ่บแซ่บเมื่อวานนี่ต้มเนาะได้ได้สองแกงเมื่อวานเนี่ย มื้อนี้ได้อีกประมาณสามแกงสี่แกงนี่แหละค่ะ โอ้ยม่วนคักปีนี้เก็บเห็ดผึ้ง มีแต่เห็ดผึ้งเลือดค่ะพี่น้องค่ะ